สวัสดีค่ะ ในหัวข้อที่ว่าใครที่แอบหึงหวงคุณอยู่ในตอนนี้ค่ะ การดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ มาดูนะคะว่ามีพลังงานใดบ้างที่เกี่ยวข้อง อาจจะเป็นลัคนาราศีคุณหรือเขาได้นะคะ ขออนุญาตดูนะคะ นักษัตรมะเมีย นักษัตรวอก นักษัตรกระต่าย นักษัตรมะแม นักษัตรชวด นักษัตร ราศีกุมนะ ราศีสิงห์ นักษัตรขาน ราศีกรกฎ นักษัตรมะเส็ง ราศีเมถุน ราศีพฤษภ ราศีมังกร นักษัตรละกา ราศีตุล นักษัตรจอ รา ราศีธนู นักษัตรฉลูนะ มาดูนะคะว่าใครที่แอบหึงหวงคุณอยู่ในตอนนี้ พลังงานเป็นแบบ vice versa ได้ สลับพลังงานได้ อาจจะเป็นพลังงานคุณเองก็ได้นะที่กำลังแอบหึงหวงใครบางคนอยู่นะคะ ขออนุญาตดูนะ แปดถ้วยนะ The Star สาม สามถ้วย ขออนุญาตปิดนะคะ Temperance The High Priestess นะคะ สำหรับนี้จะมีความแตกต่างนิดนึงนะคะ ไม่ค่อยได้ใช้สำหรับนี้สักเท่าไหร่นะ มันจะเป็นการรีมิก ใครที่แอบหึงหวงคุณอยู่นะ เป็นคนที่เดินหันหลังจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ไประหว่างคุณกับเขานะ ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันแล้วนะในช่วงเวลานี้ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ ชอบเรียนรู้ชอบพัฒนาตัวเองนะมีความเป็น The Hermit นะแต่ว่าเป็น The Hermit ใน The Star นะอาจจะงงนิดหนึ่งนะก็คือเขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบชอบเรียนรู้ชอบพัฒนาตัวเองมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะแต่ว่าเขาก็เป็นคนที่โดดเด่นเป็นคนมีชื่อเสียงได้อาจจะเป็น Star Seed หรือ Lightworker ได้นะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์มีผู้คนเข้าหามีผู้คนให้ความสนใจเขานะคะอาจจะทำงานในสายโฆษณาได้อาจจะเป็นยูทูบเบอร์ได้นักร้องนักแสดงพิธีกรได้ครูบาอาจารย์ได้เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมหรือว่าคุณอาจจะเจอเขาในงานปาร์ตี้งานสังสรรค์งานคอนเสิร์ตต่างๆได้เป็นคนที่ friendly นะมีเพื่อนมีฝูงเยอะแยะนะคะเขาคนนี้เป็นคนที่ปรับตัวเก่งนะ Temperance นะแต่ว่าเป็นคนที่ชอบให้ชอบช่วยเหลือผู้คนนะคะเขาคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์นะลึกลับซับซ้อนนะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนเป็น The Chariot ในคาบ The High Priestess นะคะก็คือเหมือนว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบเดินทางชอบท่องเที่ยวไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่มีความลึกลับซับซ้อนนะเป็นคนที่แบบห่วงพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองก็ได้นะคะมีความแบบว่าเหยียบเหยียบล้อเหยียบจักรไว้นะเหมือนแบบว่าจะทำอะไรก็ไม่ค่อยเปิดเผยก็ได้นะอาจจะมีเป็นคนที่เก็บซ่อนความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณไว้ค่อนข้างเก่งนะเป็นคนที่ชอบเดินทางชอบท่องเที่ยวเขาอาจจะเก็บซ่อนความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณไว้ไม่ได้บอกให้คุณได้รู้ว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ Wheel of Fortune King of Wands The Lover Five of Wands สามถ้วยนะคะเขาคนนี้นะเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมนะคะหรือว่าเป็นเพื่อนของคุณในสมัยเด็กประถมมัธยมได้เจอกันในงานปาร์ตี้งานสังสรรค์งานคอนเสิร์ตได้เป็นคนที่ friendly นะอาจจะชอบพบปะเพื่อนฝูงมากมายนะคะเขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการได้มี passion ในการทำงานเขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่เขาเชื่อว่าการที่คุณและเขาเจอกันเพราะว่าพรหมลิขิตนะคะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คุณและเขาอาจจะมีเรื่องทะเลาะกัน มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น มีเรื่องขัดแย้งกันนะคะในอดีตที่ผ่านมา หรือเขาอาจจะขัดแย้งในตัวของเขาเองอยู่ก็ได้นะคะ แต่เขาได้รู้หัวใจตนเองนะคะว่าเขารักคุณนะคะ The Lover คุณเป็นคนที่เขารัก คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะในสายตาของเขานะคะ บางท่านอาจจะเกิดในราศีเมถุนได้ The Hierophant The Lover Five of Swords The World Queen of Cups เขาคนนี้นะคะแอบส่องแอบมองคุณอยู่ เขาและคุณอาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกัน มีเรื่องทะเลาะกันได้นะคะ เขาอาจจะอยู่ไกลกับคุณต่างประเทศต่างแดนได้นะ หรือว่าคุณเป็นโลกทั้งใบของเขาเลยนะคะ เขาเฝ้าส่องเฝ้ามองเฝ้าคิดถึงคุณอยู่นะคะ Queen of Cups มีรู้สึกมีความรู้สึกของความหวั่นไหวนะคะว่าคุณเป็นคนที่เขาคอยคิดถึงอยู่เสมอ เขาได้รู้หัวใจตนเองนะว่าเขารักคุณนะ The Lover คุณมีแรงดึงดูดกับเขานะ เขาอยากจะชัดเจนในความสัมพันธ์ครั้งนี้ อยากจะทำความสัมพันธ์นี้ให้ถูกต้องตรงไปตรงมานะคะ หรือว่าคิดไกลถึงอยากจะแต่งงานกับคุณได้ หรือบางท่านอาจจะมีการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะ Seven of Wands King of Pentacles Nine of Cups หนึ่งเหรียญ The Chariot ขยับนิดนึงนะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทาง ชอบท่องเที่ยว ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ เขาอาจจะอยู่ต่างประเทศต่างแดนได้นะคะ เขาเป็นคนที่มีฐานะดี มีความมั่นคงนะ เขาเฝ้าคิดถึงคุณอยู่นะ รู้สึกนั่งคิดถึงคุณอยู่ คิดถึงเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา เหมือนเขาได้รู้หัวใจตนเองแล้วนะคะ ว่าเขามีความรักความปรารถนาดีที่จะมอบให้กับคุณ เขาอยากจะใส่ความพยายามในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาอาจจะเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงได้นะคะ เวลาแอบส่องแอบมองคุณ เขาอยากจะปัดป้องคนที่เข้าใกล้คุณเลยนะคะ เขาอยากจะขอโอกาสนะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ หรือคุณเป็นเหมือนหนึ่งเหรียญที่อยู่ในมือของเขา คุณเป็นสิ่งดีๆ หรือเขารู้สึกโชคดีเมื่อได้เจอกับคุณนะคะ คุณเหมือนโชคลาภสิ่งดีงามนะ เมื่อเขาได้เจอกับคุณ Eight of Pentacles Wheel of Fortune สิบเหรียญ King of Cups Temperance เขารู้สึกว่าเนี่ยคุณเหมือนโชคลาภเหมือนวาสนาเหมือนการถูกลอตเตอรี่ก็ได้นะ เมื่อได้เจอกับคุณนะ เป็นเหมือนสิ่งดีๆที่เขาได้รู้สึกหรือสัมผัสนะคะ เขามีความรักความรู้สึกดีที่จะมอบให้กับคุณนะคะ เขาปรารถนาที่จะสร้างครอบครัวกับคุณเลยนะ สิบเหรียญ หรือเขารู้สึกอบอุ่นใจเมื่อได้อยู่ใกล้กับคุณ คุณเป็นเหมือนพื้นที่ safe zone สำหรับเขานะ เหมือนได้พบเจอบ้านที่แท้จริงได้นะ เขาอยากจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะ Wheel of Fortune เหมือนวางแผนนะ ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะคะ เหมือนตอนนี้กำลังมองหาช่องทางในการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่นะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ รูปร่างหน้าตาดีบุคลิกดีนะคะ เป็นคนที่มีความอบอุ่นอ่อนโยน เขาอยากจะมามอบความรักความรู้สึกดีให้กับคุณ เขาคนนี้นะคะอาจจะเก็บซ่อนความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณไว้ไม่ได้เปิดเผยให้คุณได้รู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขารู้สึกดาวน์รู้สึกคิดมากคิดเยอะเรื่องราวของคุณกับการที่คุณและเขานิ่งเงียบกันไปไม่พูดไม่คุยกันในช่วงเวลานี้นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนเก่งนะมีความรู้ความสามารถเป็นคนฉลาดมีไหวพริบนะทำงานเก่งคุณอาจจะเลี้ยงแมวได้ในบางท่านนะคะ เขามองว่าคุณเป็น The Empress นะ คุณเป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยน มีความเป็นแม่ค่อนข้างสูง เขารู้สึกว่าอบอุ่นใจเมื่อได้อยู่ใกล้กับคุณนะคะ เหมือนได้รับความรักความรู้สึกดีที่คุณมอบเคยมอบให้กับเขาก็ได้นะ คุณอาจจะเคยมอบความรู้สึกดีให้กับเขา เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่ คุณเป็นคนที่เขาตามหานะ คุณไปนั่งอยู่ในหัวใจของเขาแล้วนะคะ เขาอยากจะขอคืนดีกับคุณนะคะ อยากจะเกี่ยวก้อยขอคืนดีกับคุณ หากมีปัญหามีประเด็นกัน เขาอยากจะมาง้อขอคืนดีกับคุณนะคะ เทวดา ปัญหา รู้สึกดี งานถนัด เสน่ห์ดึงดูด คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในสายตาของเขานะ มีแรงดึงดูดนะ คุณอาจจะเป็นคนที่บุคลิกดีหน้าตาดีนะคะ เป็นที่สะดุดตาสะดุดใจเขานะ หรือว่าเป็นคนที่มีคารมดีด้วยนะคะ เขาตกหลุมรักคุณนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีความถนัดเฉพาะด้านเฉพาะตัวของคุณเองนะคะ เขารู้สึกดีรู้สึกรักคุณนะคะ ในสิ่งที่คุณเป็น คุณและเขาอาจจะมีปัญหากันมีความไม่เข้าใจกันนะในตอนนี้ แต่เขาได้รู้หัวใจตนเองแล้วว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา เขาได้ถือกุญแจดอกนี้เอาไว้นะว่าเขาอยากจะมาชัดเจนในความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณแล้วนะคะค่ะ ก็ขอบคุณนะสำหรับการรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะ และพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ